สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะในแฟนเพจ Facebook กันด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเพจของทาง Hilux Festival ค่ะ รวมไปถึงค่ะเพจของทางโตโยต้าสระบุรีสำนักงานใหญ่ค่ะ ต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่งานค่ะ Hilux Festival ค่ะ ยอดกระบะขวัญใจมหาชนค่ะ ซึ่งในงานนี้เราจัดกันตั้งแต่วันที่ 20 จนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ยังคงอยู่กับ MC จ๊าบและ MC จ้าโอค่ะ รวมไปถึงงานดีๆ แบบนี้ จัดโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับทางผู้แทนจำหน่ายที่น่ารักของเรา กับทางบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัดนั่นเอง คุณผู้ชมคะใครที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆเลย เป็นภาพบรรยากาศแบบเรียลไทม์เลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยู่ใกล้บริเวณงานของเราเรียนเชิญกันได้เลยค่ะ เพราะว่าในงานของเราฟรีตลอดทั้งงาน ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะสำหรับท่านใดที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป มาถึงงานของเราแล้ว ทุกท่านสามารถที่จะมาลงทะเบียนกันได้ฟรีเลย ลงทะเบียนเพียงแค่ครั้งเดียว ร่วมกิจกรรมได้ถึง 4 ต่อค่ะ ต่อที่ 1 ร่วมกิจกรรม Walk Rally ก็รับของที่ระลึกจากกิจกรรมสอยดาว ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปได้เลยค่ะ ต่อที่ 2 พิเศษสุดๆ กับกิจกรรม Walk Rally โดยเราจะมีการเก็บคะแนนตลอด 8 วันที่จัดงาน ผู้ที่ทำคะแนนได้สูงที่สุด จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 2,000 บาท โดยจะประกาศรางวัลในวันสุดท้ายของการจัดกิจกรรมค่ะ ต่อที่3หูยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมคะเพราะคุณจะได้ร่วมเล่นบิงโกลุ้นรับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าและสร้อยคอทองคำในทุกค่ำคืนกันอีกด้วยละค่ะ และต่อที่ 4 ค่ะ ลุ้นเป็นผู้โชคดีรับสิทธิ์เพ้นเล็บฟรี 10 ท่านต่อวันด้วยค่ะ
ยังไม่พอค่ะ เรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะสำหรับท่านไหนที่มี TikTok นะคะกับ Hilux Shoot and Share เพียงแค่คุณนั้นมาถ่ายภาพหรือวิดีโอค่ะ ที่จุด photo booth หรือจุดไหนก็ได้ให้ติดโลโก้โตโยต้าจากนั้นค่ะนำไปโพสต์ลงใน TikTok เปิดให้เป็นสาธารณะพร้อมติดแฮชแท็กค่ะ #Hilux Festival 2024 สระบุรี #Hilux ที่สำคัญอย่าลืมลงทะเบียนกับทีมงานด้วยนะคะ ก็สามารถร่วมกิจกรรมนี้กันได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนะคะ ในเวลา 4 ทุ่มนั่นเองค่ะ เพราะช่วงเวลานะคะวันที่ 28 ค่ะ คณะกรรมการของเราจะเข้าไปดูค่ะ ว่าสำหรับท่านไหนได้ยอดกดหัวใจสูงสุดจากในกิจกรรมนี้ จะได้รับค่ะเป็นเงินรางวัลนะคะมูลค่า 2,000 บาท และเครื่องใช้ไฟฟ้าอีก 1 รางวัลค่ะ
เพราะฉะนั้นมาร่วมสนุกกันเยอะๆได้เลยนะคะ จะถ่ายเป็นวิดีโอหรือทำคอนเทนต์ก็ได้ค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าในงานของเราค่ะเสริมทัพมาด้วยบริการดีๆจากทางโตโยต้ามากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง T-Connect กินโตพร้อมด้วยโตโยต้าชัวร์และโตโยต้าลีสซิ่งที่จะทำให้การมีรถโตโยต้านั้นเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกท่านนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ รวมไปถึงในแต่ละวันนะคะ ร เรามีการประกวดร้องเพลงค่ะในรอบคัดเลือกรอบชิงเนี่ยจะในวันที่ 28 นี้นั่นเองค่ะซึ่งสำหรับในการประกวดในครั้งนี้เรามีรางวัลพิเศษให้กับรางวัลขวัญใจชาวสระบุรีค่ะทุกท่านนะคะบุคคลทั่วไปค่ะที่มาร่วมงานกับเราสามารถสแกน QR code ค่ะร่วมส่งกำลังใจให้สำหรับผู้เข้าประกวดของเรากันได้ผู้ที่ชนะนะคะสำหรับรางวัลขวัญใจชาวสระบุรีค่ะจะได้รับเป็นเงินรางวัล 5,000 บาทนั่นเองค่ะก็สามารถร่วมโหวตกันได้นะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 27 ในเวลา 2 ทุ่มค่ะในวันที่ 28 ช่วง 10 โมงจะมีการประกาศผลกันแล้วค่ะ
นอกจากนี้แล้วค่ะด้านบนเวทีนะคะนอกจากจะได้เจอกับจาและเจ้าโอในทุกวันแล้วนะคะเรายังมีการแสดงค่ะสวยงามอลังการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้ทุกท่านได้รับชมกันในทุกวันด้วยส่วนใครที่บอกว่าแหมมาในงานของเราแล้วสนใจอยากจับจองรถภายในงานเราก็มีแคมเปญและโปรโมชั่นสุดพิเศษไฮลักษ์มหาโชคกับโชค5ชั้นรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโชคชั้นที่ 1 จองรถภายในงานรับเป็นบัตรเติมน้ำมันปตท.มูลค่า 2,000 บาทค่ะ
โชคชั้นที่2จองปุ๊บจุ่มปั๊บลุ้นรับเลยลุ้นรับเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงจำนวน5รางวัลรวมมูลค่ากว่า 28,500 บาทสำหรับลูกค้าที่จองรถทุกรุ่นและแสดงตนจะได้สิทธิ์ในการหยิบคูปองจำนวน1ใบเพื่อร่วมลุ้นเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงหากลูกค้าจับมาแล้วไม่ได้เป็นสร้อยคอทองคำลูกค้าจะได้รับเป็นบัตรกำนัลจากโรบินสันมูลค่า 1,000 บาทและจะได้ในวันที่คุณมารับรถนั่นเองค่ะ
โชคชั้นที่ 3 ค่ะลุ้นรับส่วนลดเงินสดค่ะลูกค้าที่จองรถทุกรุ่นและแสดงตนลุ้นรับเป็นส่วนลดเงินสดสูงสุด 25,000 บาทค่ะ
โชคชั้นที่ 4 จองรถลุ้นรับต่อลูกค้าที่จองรถทุกรุ่นและแสดงตนจะได้ลุ้นรับนะคะเป็น iPad Air ความจุ 256 GB Wi-Fi 1 รางวัลมูลค่ากว่า 27,900 บาทค่ะ
และโชคชั้นที่ 5 จองปั๊บลุ้นรับเพิ่มค่ะลุ้นรับเป็น iPhone 16 Pro ค่ะ 256 GB 1 รางวัลมูลค่า 43,900 บาทค่ะโชคชั้นที่ 3 ถึงชั้นที่ 5 จะมีการจับรางวัลในวันสุดท้ายของการจัดงานค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจเราเหลือเวลาอีกไม่กี่วันของการจัดงานแล้วค่ะสามารถเข้ามาพูดคุยและสอบถามเพิ่มเติมกันได้กับทีมงานที่ปรึกษาการขายของเราหรือจะพิมพ์เข้ามาในไลฟ์สดก็ได้เดี๋ยวจะมีแอดมินเพจของเราคอยตอบกลับนั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะเอาละค่ะตอนนี้หลายๆท่านนะคะที่อยู่ในไลฟ์สดนะคะรวมไปถึงบริเวณด้านหน้าเวทีตอนนี้หลาย